สวัสดีครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลัง ขนย้ายต้นพันธุ์ทุเรียนต้นมังคุดรุ่นมหึมาครับจำนวน3แถม1ก็4ต้นเนาะ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็คือเมื่อ ซื้อครบ3ต้นแถม1ต้นนะครับในราคาต้นละ 3,500 บาท นะครับเป็นตัวโปรโมชั่นที่เราจัดไปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะบรรยากาศการ ขึ้นต้นนะครับต้องบอกว่าลูกค้าเอารถมาเองนะครับ ใช้บริการรถของลูกค้าเขาจ้างมานะครับแล้วก็ ไปส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวไลฟ์ให้ดู ครับ สำหรับคนที่ สนใจแล้วบอกว่าชั่งใจอยู่นะครับว่าจะยังไงดี คุณดูแล้วกันเนาะ ปกตินะครับรุ่นนี้เราขายอยู่ที่ 15,000 บาท แต่เราจัดเพียง100ต้นนะครับ ลดเซลล์ไปเลยที่ 75% เหลือเพียง 3,500 บาทวางห่างกันนิดนึงโชว์หน่อย วางห่างกันนิดนึงโชว์หน่อยนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะไปออกมาอีก2ต้นนะครับ เพื่อสมาชิกท่านใดที่ สนใจนะดูคุณดูสแลนผมแล้วกันนะชนสแลนเลย ตัวนี้โปรโมชั่นนะครับ จากปกติ 15,000 ตอนนี้เซลล์เลยนะครับ 75% เหลือเพียงต้นละ 3,500 บาท แต่เดี๋ยวก่อนนี่ผมจำโฆษณามานะครับแต่เดี๋ยวก่อนซื้อครบ3ต้นแถม1ต้นครับอันนี้ลูกค้าเราที่จังหวัด ร้อยเอ็ด นำรถมานะครับให้รถจ้างรถมา แล้วก็เดี๋ยวเขาจะกลับไปที่เขานะครับ แบบสิ่งนี้เลยสวยๆ2ต้นแล้วนะนี่2ต้นแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีก2ต้น ใครที่สนใจก็จัดได้เลยนะราคานี้ผมใช้คำว่าถูกแล้วล่ะ ถ้าคุณสะดวกมาเองได้นะครับผมพูดตรงนะครับว่าคุณก็เอารถมาเองหารถมาเองก็ได้นะ แต่ถ้าแบบว่าเอ้ยคุณไม่สะดวกที่จะหารถ ก็ใช้บริการรถของเราได้นะครับแต่ผมก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่า ค่าต้นคือค่าต้นนะค่ารถคือค่ารถเพราะว่าเป็นบริการรถร่วมนะครับก็เขาก็จะคิดค่าส่งของเขานะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยขนมาอีกแล้ว เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยนะครับ ระวังนิดนึงระวังนิดนึง เนี่ยนะระวังนิดนึงเห็นไหมโอ้โหดูสวยๆต้นที่3ครับ ต้นที่3ต้นมังคุดนะครับ มังคุดชุดนี้นะครับผมบอกตรงเลยนะครับว่าอยู่มัน8ปีได้แล้วนะ8ปีแล้วต้องบอกว่าเป็นมังคุดไม้เลี้ยงนะครับ ถ้าใครปลูกมังคุดคุณรู้แล้วนะครับว่ามังคุดเนี่ยโตกว่าจะโตนานมากนะครับ เนี่ยกว่าจะโตให้มันได้แบบเนี้ยมันนานมากนะครับ เลี้ยงอ่ะแต่ไม้เลี้ยงเราเลี้ยงแต่ถุงเบอร์เล็กๆนะครับเลี้ยงแต่เป็นเม็ดอ่ะ การเลี้ยงมังคุดรุ่นนี้นะครับไม่ใช่ว่า จะเลี้ยงได้นะครับเพราะว่า มันต้องใจเย็นๆจริงๆด้วยนะใจเย็นๆเลี้ยงกันนานนะครับเนี่ยมาแล้ว นะครับ3ต้นดูเทียบกับคนนะเดี๋ยวผมพา ดูบรรยากาศอีกสักต้นหนึ่งต้นสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะ ขึ้นนะครับใครสนใจผมบอกนะคุณติดต่อมาได้เลยนะ เพราะว่าเพียง100ต้น นี่ก็ไป3ต้นแล้วนะครับเพราะเราแถมให้อีก1ต้นเนาะ ขายไปแล้วนะครับ3ต้น มาเอาเองนะครับก็เดี๋ยวมีจัดส่งเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ มีค่ารถนะครับแต่ผมพูดไปแล้วว่าถ้าใครไม่สะดวกมาก็มีค่ารถเนาะ ก็จ่ายค่ารถได้ครับผมพูดเลยนะว่าคุ้มอยู่แล้ว เพราะว่าปกติที่เพื่อนสมาชิกรู้อยู่แล้วนะครับที่ซื้อกับเราเนี่ยผมว่ามังคุดเนี่ยเราขายต้นละ15,000นะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะดูสวยๆเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเต็มเลย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวทีมงานคัดละเพราะฉะนั้นเนี่ยเซตนี้นะครับก็เพื่อนสมาชิกก็จะเห็นอยู่แล้วเนี่ยให้ดู มาก็คัดเลยนะ เนี่ยนะเขาไปละ เขาทีมงานของผมก็ ขนไปแล้วนะใช้3คนนะคุณคิดดูแล้วกัน มันต้องใช้3คนคุณก็คิดดูแล้วกันว่ามันสมบูรณ์แค่ไหนนะครับมันสมบูรณ์แค่ไหน นะครับผมไปละ ก็เดี๋ยวรอขึ้นนะครับ ต้นสุดท้าย ของการที่เราจะจัดส่ง แล้วก็เอาขึ้นรถให้กับ เพื่อนสมาชิก ท่านนี้นะครับเอาไปนำส่งให้กับเจ้าของ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็ไปปลูกได้2ปี ได้แล้วนะก็ปลูกแล้วก็ทำให้มันโศกก็ออกละนะครับผมทำให้โศกหมายความว่าก็ เลี้ยงอดน้ำบ้างอะไรครับตอนที่เลี้ยงปลูกที่จะเอาลูกเนาะ ให้มันโศกมันก็จะออกดอกนะครับ นี่ ทีมงานผมยืนนิดนึงจ๊ะจียืนตรงกลางนิดนึงแก้วยืนตรงกลางพี่โชคยืนตรงนี้ดูนะคุณเทียบกับคนแล้วกัน ผมให้ดูเทียบกับคนแล้วกันหันหน้ามาดิหันหลังทำไม <laughs> อย่างนี้นะคุณเทียบกับทีมงานของผมแล้วกันนะว่ามันใหญ่แค่ไหนชูมือ ชูมือไม่ถึงนะครับชูมือไม่ถึงยอดนะ ขอสโลแกนหน่อย ขอโทษนะ
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้น
เดี๋ยวรอคุมสแลนข้างนิดนึงให้เสร็จนะครับระหว่างรอ ผมก็จะให้ทุกท่านดูกับบรรยากาศตรงนี้นะครับ สวยๆนะมังคุดอ่ะ ผมบอกเลยนะมังคุดรุ่นนี้เนี่ยลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงกันนานมากนะครับเลี้ยงแบบ ใจเย็นโคตรเลยป้าตุ้ยกับลุงหมูเลี้ยงแบบใจเย็นโคตรเลยนะ กว่าจะผลิตรุ่นนี้มาได้นะครับรุ่นนี้จริงๆเราตั้งใจไว้ที่จะให้ออกลูกเลย เราเลี้ยงว่าตั้งใจจะให้ออกลูกแต่เราบอกว่าเอ้ย เพื่อนสมาชิกถามเยอะมากเลยว่าจะเอายังไงดีนะ ก็เลยบอกงั้นเราจัดโปรเลย จัดโปรกระแทกเลย ให้กับคนที่สนใจจริงๆและอยากจะไปลองปลูก นะครับ เป็นโปรโมชั่นนะ100ต้น ลุงหมูป้าตุ้ยบอกโปรโมชั่นนี้ใจสุดๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้ใจสุดๆเลยนะ เลี้ยง8ปีขายต้นละ 3,500 ลดเซลล์ 75% จากปกติ 15,000 บาท เพราะมันยังไม่ออกลูกนะ ถ้าวันที่ออกลูกนะครับผมบอกตรงว่ามันจะราคาสูงกว่านี้นะครับเพราะว่ามันให้ผลผลิตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ออกเมื่อมันยังไม่ออกลูก เราก็หมูก็ตั้งราคาอยู่ที่ 15,000 ถ้าไม่ใครสู้นะครับแต่จริงๆก็ขายอยู่แล้วนะถ้ามีใครสนใจนะครับแต่ครั้งนี้ เพื่อ เป็นการตอบแทนเพื่อสมาชิกที่ ติดตามเราและสนใจเรานะครับ เพราะฉะนั้นมังคุดชุดนี้เป็นมังคุดที่เลี้ยงมานานมาก ขายเพียงโปรโมชั่นนะ 3,500 บาท 3,500 บาทคุณกินข้าวจริงๆเนี่ยคุณกินข้าวร้านอาหารมื้อเดียวคุณก็กินแป๊บเดียวนะ คุณไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งก็ 3,000 2,000 3,000 แล้วนะ แต่คุณได้ต้นมังคุดที่อายุ8ปีคือเราต้องเลี้ยงคุณคิดดูต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะลงดินลงเข่งขยายตั้งแต่ต้นเล็กๆขยายไปเรื่อยๆจนลงเข่งนะครับ วัตถุดิบการเลี้ยงค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยค่ายาที่เราจ่ายไปเนี่ย 3,500 ถูกมากนะ8ปีอะครับ8ปีคูณ12เท่าไหร่เนี่ยผมนึกจำไม่ได้เลยเนี่ยเยอะมากเลยนะเป็นนี่เป็นเดือนนะครับแล้วคุณคิดเป็นวันอีกอะที่เราจะต้องดูแลมันนะครับ แต่นี่คือ100ท่านแรก ผมพูดเลยนะว่ามัน 3ต้นแล้วนะจาก100ไป3ต้นแล้วเพราะต้นนี้เราให้แถมผมบอกนะใครซื้อ3ต้นผมแถมต้นหนึ่ง ส่วนแล้วแถมให้ต้นหนึ่งนะครับ กับเพื่อนสมาชิกที่ดูตรงนี้นะเดี๋ยวทีมงานของเราก็ จะเอาขึ้นรถแล้วก็เรียงนะครับ ผมให้ดูอย่างนี้เลย นี่นะ เอาออกใช่ไหม นี่นะคุณดูแล้วกันเนาะ มังคุดนะครับมังคุดสวยๆเลยแหละ ดูโคนเนี่ย ดูโคนเนี่ย ดูต้น ดูใบครับ ให้ทุกท่านดูนิ่งๆเพื่อสมาชิก100กว่าท่านตรงนี้นะให้ดูบรรยากาศครับเพราะว่าเดี๋ยวทีมเขากำลังจะ ปรับ location รถนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา ขึ้นรถนะครับ ชุดนี้ไปจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ชุดนี้ไปจังหวัดร้อยเอ็ด ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่ง น่าจะจบไลฟ์ให้เร็วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวส่วนอื่นผมถ่ายเป็นรูปภาพให้ดู เพราะฉะนั้นนี่ของจริงเพราะนี่คือไลฟ์สด ชุดนี้ไปที่ร้อยเอ็ดครับ คุณมาซื้อต้นเดียวก็ได้ต้นละโปรโมชั่นนะเพียง100ต้นไปแล้ว3ต้นนะ เพียง100ต้นนะครับไปแล้ว3ต้น ทุกท่านเห็นนะอันนี้คือชุดแรกที่เดินทางนะครับ โปรโมชั่นจากราคาปกติที่ตั้งไว้ 15,000 บาท จากปกตินะครับ ยังไม่ออกลูกนะวันที่เลี้ยงแล้วยังไม่ออกลูกนะครับ Sale75% โดยเฉลี่ยนะครับ เราเปิดขายโปรโมชั่นชุดนี้เพียง 3,500 บาท ซื้อ3ต้น แถม1ต้น ซื้อ1ต้นก็ได้ครับก็ 3,500 บาท มาซื้อได้เลย คุณเอารถกระบะมาได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีสแลนก็เดี๋ยวมาซื้อสแลนที่หน้าสวนเพื่อคุมไปนะครับหรือคุณจะใช้บริการรถเช่าก็ได้ก็จะไปรถอารมณ์ประมาณเนี้ย ไปรถอารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่เป็นรถเป็นเช่าของทีมเราแต่อันนี้ไม่ใช่รถทีมเรานะครับเป็นรถของทีมลูกค้าเอามานะครับ รถแบบนี้เลยครับก็เป็นรถแซงเหมือนกัน เดี๋ยวคุมไป ผมเข้าใจว่าเพื่อนสมาชิกทางภาคใต้เราสนใจเยอะนะครับสนใจเยอะเหมือนกัน แบบนี้แหละ มังคุดโล200ต <laughs> อนนี้จริงมังคุดโล200ครับผมจะจบไลฟ์แล้วนะครับทุกท่านที่ดูคุณผมฝากไลฟ์ฝากแชร์นิดนึงนะ ผมอยากให้มันไปถึงกับคนที่สนใจมากๆนะครับ แค่คุณแชร์ผมก็ขอบคุณมากแล้วนะครับกับมังคุดรุ่นมหึมา มังคุดรุ่นมหึมาโปรโมชั่นเพียง100ต้น 3,500 บาทครับเราลุงหมูตุ้ยพันไม้ครับ contact ยังไงผมจะใส่ไปในคอมเมนต์ให้ทีนึงนะครับว่าสนใจแอดผ่านไลน์คุยได้นะครับ ไลน์นี้คือของจริงสดๆไลน์นี้คือของจริงสดๆ ชุดนี้ครับ3ต้นแถม1ต้น แล้วพบกันครับ ครั้งหน้า มีคนถามมาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ จิมมี่ใช่ครับโอ้โหนี่ผมไม่กล้าพูดชื่อเลยนะในคอมเมนต์ โอเคเดี๋ยวผมชัดๆอีกทีแล้วผมไปใส่ใน YouTube Channel ให้กับเพื่อน YouTube ดูอีกครั้งนะครับ ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง นี่เขาคุมแล้วคุมแล้ว คุมแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูมันสูงมากเลยอ่ะมันฉุ่มชนสแลนผมเลยอ่ะ ผมเนี่ยมือผมยังไม่ชนสแลนเลยมันชนสแลนเลยนะ นี่นะครับ สวยๆ กับบรรยากาศตอนนี้คุมข้างหมดนะครับ โอเค มังคุดเม็ดครับทุกท่าน มังคุดเม็ดอายุ8ปี ถ้าคุณเอาไปเลี้ยงเองดีๆก็อีก2ปีก็เอาลูกแล้วครับ2ปีก็เอาลูกแล้วเอาเลี้ยงแล้วก็ให้มันโศกน้ำนะครับก็ ออกดอกแน่นอนครับ มีใครถามอีกไหมผมขอจะอ่านคอมเมนต์นิดนึง มันใหญ่จริงๆด้วยแหละผมบอกได้เลย ตอนแรกผมโพสต์รูปกับโพสต์โฆษณาไปทุกท่านอาจจะมองไม่ออกว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับเมื่อกี้เทียบกับคนไปแล้วมันใหญ่มากนะครับ อ๋อนี่คุณเจ้าของคอมเมนต์ละนะครับคุณเอมหน้าค่าย VIP Farm นะครับหาของแถมให้หน่อยนี่ผมก็แถมแล้วนะครับ นี่ก็แถมแล้วนะ <laughs> นี่ก็แถมแล้วนะอันนี้เจ้าของเข้ามาคอมเมนต์นะเจ้าของเข้ามาคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากที่ดู ทุกคุณก็จะเห็นของคุณเลยของจริงๆตรงเนี้ยบรรยากาศสดๆตรงนี้นะครับ อันนี้ผมพูดกับคุณเอหน้าค่ายนะครับ VIP Farm นะนี่ใครเห็นคอมเมนต์ก็นี่คือเจ้าของเลยนะเจ้าของที่สั่งซื้อนะครับ โอเคผมจะจบไลฟ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปผมจะถ่ายเป็นภาพให้ดู รถปิกอัพผ่านโคราชหรือเปล่า4ต้น เดี๋ยว ผมกำลังมีโครงการว่าเดี๋ยวผมจะมีการรวมรถ อาจจะลงภาคใต้ไปที่จังหวัดไหนอีสานจังหวัดไหนเหนือจังหวัดไหนผมขอคุยกันในทีมก่อนนะครับว่า เอ้ยเผื่อใครสนใจทางด้านไหนไอโคราชกี่เจ้าอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันขนไปได้ไม่กี่ต้นหรอกครับรถคันนึงเนี่ย คุณอาจจะแชร์ค่ารถกับเจ้าของอีกคนนึงอะนะแล้วก็เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะทำยังไงเพราะว่ามันใหญ่ครับเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะทำยังไง ว่าแชร์ได้ไหมหรือว่าคุณสั่งซื้อเลยผมว่าโคราชเนี่ยซื้อได้เลยนะ4ต้นเนี่ยคุณจ่ายค่ารถนิดเดียวเอง คุณจ่ายค่ารถเนี่ยผมใช้คำว่า คุณแค่คิดราคาต้นเต็มๆเนี่ยก็คุ้มแล้ว ก็คุ้มแล้วนะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูเดี๋ยวพี่ก็คุยอะไรกันอยู่นะคุณดูคนกับต้นเนาะ ใหญ่จริงๆ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่จังหวัดจันทบุรี ผมจบไลฟ์แล้วครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ